สวัสดีครับ นี่คือ insight News แอฟ ทักษอรเจอจี้ถามถึงนนกุล ร้องหนุ่มกรรชัยให้ช่วย แต่เจอขยี้ซ้ำ แอฟ ทักษอรเขินหนัก เจอจี้ถามเรื่องนนกุล อะไรเร็วกว่าจรวด เรียกร้องหนุ่มกรรชัยให้ช่วย แต่สุดท้ายเจอขยี้ซ้ำ แต่งจริงปะเนี่ย สบายตัวสักที เวลามีคนมาถาม ถูกแซวหนักมากสำหรับแอฟ ทักษอรหลังจากที่นนกุลชานนท์ออกมารับว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจกัน แม้ว่ายังไม่ใช้คำว่าแฟน แต่หากใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่ พร้อมติดจรวดคำว่าภรรยาทันที ล่าสุดอินสตาแกรมของโพลีพลัสจัดให้ได้โพสต์คลิปทีมงานจี้ถามแอฟ ทักษอรเรื่องหัวใจ ทำเอาเจ้าตัวเสียหลักเรียกร้องหนุ่มกรรชัยให้ช่วย แต่สุดท้ายเจอขยี้ซ้ำ ทีมงานถามว่าขอแบบหวานๆจากปากแม่เลยนะคะ แอฟ ทักษอรตอบปกติก็หวานนะ ทีมงานถามต่อมีแฟนยังคะ แอฟ ทักษอรตอบ อืม ทีมงาน อุ๊ยไม่พูดดีกว่า แอฟ ทักษอรหัวเราะ รู้อะไรเล่าให้ฟังด้วย อันนี้พิมพ์เองเปล่าคะ ทีมงานปีหน้าแต่งแน่ค่ะ แอฟ ทักษอรใครคะ ทีมงานแม่คิดว่าอะไรเร็วกว่าจรวดคะ แอฟ ทักษอรยิ้มพ่อช่วยด้วย หนุ่มกรรชัยบอกแต่งจริงปะเนี่ย แอฟ ทักษอรแอฟขอให้พ่อช่วยแอฟนะ ไม่ใช่ช่วยซ้ำ ทีมงานอะไรเร็วกว่าจรวดคะ แอฟตอบ ถามพ่อเนาะพ่อไม่ช่วยเลย หนุ่มกรรชัยบอกว่าจะได้สบายตัวสักทีพร้อมกับหัวเราะ แอฟ ทักษอรพูดหนูเป็นภาระพ่อหรอ หนุ่มกรรชัยบอกว่าเวลามีคนถามไง เวลามีคนมาถามนั่นถามนี่ เราก็ไม่รู้ วันนี้ไม่ต้องถามแล้วนะ แอฟ ทักษอรบอกว่าขอบคุณนะคะผู้กุมความลับพร้อมกับไหว้มีอะไรสัมภาษณ์พ่อได้เลยค่ะ หนุ่มกรรชัยบอกว่าอำกันยาวอะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ